ที่ Finland นี่เราสามารถขายขยะได้นะคะ ขวดเปล่านะคะ เนี่ยค่ะที่ทิ้งขวดเปล่าค่ะ เราหย่อนไปในเครื่องนะคะ แล้วก็เขาก็จะคิดเป็นเงินออกมาโดยอัตโนมัติเลยนะคะ นี่คือที่ทิ้งขยะไฟฟ้าภายในบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มีทิ้งตามรูปต่างๆเลยนะคะ อันนี้ก็เอาไปทิ้งแบตเตอรี่นะคะ เป็นถ่านอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนข้างล่างก็เป็นพวกไฟค่ะ เลด ไฟเลดหลอดไฟต่างๆค่ะ นี่นะคะที่ทิ้งขยะที่ห้างค่ะ บางคนเขามาช้อปปิ้งเขามาซื้อของเขาก็เอาขยะติด กับรถมาด้วยนะคะ เขาก็มาทิ้งที่ตู้ทิ้งขยะแบบนี้นะคะ แต่ละกล่องแต่ละตู้ก็มีการแยกขยะแต่ละประเภทนะคะ เขาก็บอกไว้นะคะ ที่หน้าตู้นะคะ ก็มีรูปภาพต่างๆนะคะ ว่าทิ้งอะไรได้บ้างนะคะ ก็ทิ้งตามรูปภาพที่เขามีไว้ให้เลยนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็น กระป๋องเป็นฟอยล์นะคะ พวกนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็น ที่ หย่อนเสื้อผ้าที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ แล้วเขาก็จะเอาไปส่งต่อนะคะ เนี่ยค่ะ UFF เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เสื้อผ้าเราก็เอาไปหย่อนในนี้นะคะ เสื้อผ้าที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ ส่งต่อนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเสื้อผ้ากระเป๋านะคะ อันนี้ก็เป็น กล่องกระดาษแข็งนะคะ หรือเป็นพวกกระดาษแข็งๆนะคะ ใส่นี่นะคะ นะคะ ก็ กดปุ่มสีเขียวนะคะ เวลาเราจะทิ้งนะคะ แล้วก็หย่อนเข้าไปในนี้นะคะ มาค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะให้มาดูวิธีการทิ้งขยะในฟินแลนด์นะคะ อันนี้เป็นกล่องนมที่เราใช้หมดแล้วนะคะ ก็ล้างให้สะอาดแล้วก็คว่ำให้แห้ง เอาไปแยกทิ้งที่ กระดาษแข็งนะคะ อันนี้นะคะ ส่วนข้างล่างใต้ซิงน้ำนี่ก็เป็นที่ทิ้งขยะต่างๆค่ะ อันนี้เป็นขยะบีโอนะคะ จะต้องใช้ถุงที่ย่อยสลายง่ายต่อธรรมชาติทิ้งเศษอาหารนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นขยะรวมค่ะ ทิ้งขยะต่างๆที่เป็นขยะรวมนะคะ อันนี้ก็เป็นพวกอลูมิเนียมนะคะเนี่ยค่ะ ก็เป็นกระป๋องที่ใช้แล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ทิ้งนี่นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นพลาสติกถุงพลาสติกกล่องพลาสติกต่างๆค่ะ อันนี้ก็เป็นแก้วเป็นขวดนะคะเนี่ยค่ะ ใช้แล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็แยกทิ้งแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ วิธีการทิ้งขยะในฟินแลนด์นะคะ เราทำกันแบบนี้นะคะ ส่วน กระดาษแข็งกับกระดาษอ่อนเราก็แยกทิ้งนะคะ อันนี้เป็นพวก หนังสือพิมพ์เป็นอะไรนะคะ เราทิ้งตรงนี้นะคะ ทิ้งเป็นกระดาษอ่อนนะคะ ส่วนกระดาษแข็งเป็นแบบนี้นะคะ เราก็แยกทิ้งต่างหากนะคะ ที่เป็นกล่องนมเป็นอะไรกล่องพิซซ่าพวกนี้ค่ะ เราก็แยกทิ้งต่างหากนะคะ นี่นะคะที่ทิ้งขยะในฟินแลนด์นะคะ เขามีกุญแจทุกคนนะคะ จะต้อง ปิดล็อกนะคะ เพราะว่า เผื่อสุนัขหรือว่านกมาคาบขยะออกมาเล่นนะคะ นี่คือ ถังขยะที่เอาไว้ทิ้งนี่นะคะ เอาไว้ทิ้งแก้วเขาก็จะบอกรายละเอียดนะคะ ว่าถังนี้ทิ้งอะไรได้นะคะ อันนี้ ทิ้งพวกสแตนเลสนะคะ พวกฟอยล์พวกฝาขวด แล้วก็พวกกระทะพวกกระป๋องอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าข้างในมีไหมมีค่ะ มีนิดหน่อยค่ะ อันนี้ทิ้ง กระดาษอ่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ เขาก็จะบอกรายละเอียดนะคะ ว่าทิ้งอะไรบ้างค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นพวกหนังสือพิมพ์ พวกกระดาษหนังสือสมุดอะไรพวกเนี้ยค่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ทิ้งกระดาษแข็งนะคะ กล่องนมพวกหลอด ม้วนของทิชชู่พวกอะไรพวกนี้ค่ะ พวกกล่องพิซซ่ากล่องกระดาษแข็งๆได้หมดค่ะ นี่ก็เอาไว้สำหรับทิ้งพลาสติกนะคะ ถังนี้นะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะบอกรายละเอียดนะคะว่าทิ้งอะไรได้บ้างนะคะ ถุงพลาสติกกล่องพลาสติกพวกนี้ค่ะ สองถังนี้ก็เป็นขยะรวมนะคะ สองถังนี้นะคะ เนี่ยค่ะเขาก็จะบอกว่าใส่อะไรได้บ้างนะคะ ก็มีรูปภาพบอกค่ะ
Ei tästä.
ส่วนถังนี้ก็เป็น BO นะคะ ขยะ BO นะคะ เป็นเศษอาหารนะคะ ถังนี้นะคะ ส่วนถังนี้เป็น BO นะคะ เป็นเศษอาหารค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็น ก้อนกรวดเอาไว้หน้าหนาวนะคะ เวลาหิมะตกนะคะ เอาไว้
Siinä vain.
โรยไว้กันลื่นนะคะ นี่ก็เป็นสถานที่ทิ้งขยะใหญ่ๆนะคะ เช่นเฟอร์นิเจอร์ที่นอนเก้าอี้อะไรนะคะ เราต้องเอามาทิ้งที่นี่นะคะ ชั่งเป็นกิโลนะคะ เสียเงินนะคะ ไม่ได้ทิ้งฟรีนะคะ ที่ Finland ขยะชิ้นใหญ่ๆนี่ต้องเสียเงินเอามาทิ้งนะคะ เขาก็ชั่งน้ำหนักรถขาเข้าค่ะ แล้วก็ขาออกก็ชั่งน้ำหนักรถขาออกนะคะ ก็กี่กิโลเขาก็คิดเงินตามเป็นกิโลเอาค่ะ ที่ Finland นะคะเขาจะพิมพ์วารสารแจก ชาวบ้านนะคะ ปีละ2เล่มนะคะ ให้ ดูเกี่ยวกับการทิ้งขยะนะคะเนี่ยค่ะต่างๆนะคะ เพื่อ ย้ำเตือนให้ประชาชนแยกทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางนะคะ เพื่อมันจะได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ในเล่มนี้เขาก็จะบอก การแยกทิ้งขยะต่างๆ ทิ้งได้ที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ส่วนข้างล่างนี้ก็เป็นขยะอันตรายนะคะ เอาไปทิ้งที่ไหน เสื้อผ้าทิ้งที่ไหน เครื่องคอมพิวเตอร์ไปทิ้งที่ไหน พวกขยะใหญ่ๆเป็นเฟอร์นิเจอร์ หรือว่าเป็นล้อรถพวกนี้ หรือว่าเป็นที่นอนนี่ ต้องเอาไปทิ้งที่ทิ้งขยะ แต่ต้องเสียเงินทิ้งนะคะ เฟอร์นิเจอร์ใหญ่ๆแบบนี้ต้องเสียเงินทิ้งเองนะคะ เนี่ยค่ะ Finland เขาก็จะทำแบบนี้เพื่อย้ำเตือนให้ประชาชน ได้คำนึงถึงการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ทำให้ประเทศสะอาดนะคะ